สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้มีฮีโร่ตัวเล็ก ๆ ตัวหนึ่งซ่อนอยู่ครับทำงานเงียบๆแต่สำคัญแบบขาดไม่ได้เลย วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักเจ้าสิ่งนี้กัน มันคือตัวเหนี่ยวนำหรือที่เรียกกันว่า inductor ครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนเป็นแบตเตอรี่แม่เหล็กในอุปกรณ์ของเรานั่นเอง เดี๋ยวนะครับ แบตเตอรี่แม่เหล็ก เออ มันคืออะไรกันแน่ คือปกติเราจะคุ้นกับแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานเป็นประจุไฟฟ้าใช่ไหมครับ แล้วนี่มีแบบที่เก็บพลังงานในสนามแม่เหล็กด้วยเหรอคำตอบก็คือ มีสิครับ และนี่แหละคือพระเอกของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย โอเค มาดูกันให้ชัดๆเลย ตัวเหนี่ยวนำหรือ inductor เนี่ย มันเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้เก็บพลังงานเป็นประจุไฟฟ้าแบบตัวเก็บประจุนะครับ แต่สิ่งที่มันทำคือเก็บพลังงานเอาไว้ในสนามแม่เหล็กที่มันสร้างขึ้นรอบๆตัวมันเองนี่แหละครับ ที่มาของชื่อเล่นที่ว่าแบตเตอรี่แม่เหล็ก สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่เรื่องแนวคิดของแบตเตอรี่แม่เหล็ก ไปจนถึงว่ามันต้านการเปลี่ยนแปลงของไฟฟ้าได้ยังไง โครงสร้างของมันเป็นแบบไหน และในวงจรจริง ๆ เขาใช้งานกันยังไง และสุดท้ายเราจะไปดูกันครับว่า เจ้าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันแอบซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตรงไหนบ้าง มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย แนวคิดหลักของตัวเหนี่ยวนำจริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายมากๆเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเรื่องของการเก็บพลังงานโดยใช้พลังของสนามแม่เหล็ก ไม่ใช่การเก็บประจุไฟฟ้า และนี่แหละครับ คือ keyword สำคัญของมันเลย ประโยคนี้คือบอกทุกอย่างจริง ๆ คือตัวเหนี่ยวนำเนี่ยมันไม่ได้ขวางกระแสไฟฟ้านะครับ แต่สิ่งที่มันขวางคือการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าต่างหาก ไม่ว่ากระแสจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันจะพยายามฝืนไว้ พยายามรักษาสภาพเดิมให้ได้มากที่สุด ซึ่งไอ้ความสามารถนี้แหละครับ ที่ทำให้มันมีประโยชน์มากๆเลย เอ๊ะ แล้วมันทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเบื้องหลังกลไกของมันเนี่ย มันใช้วิธีไหนกันแน่ในการต้านการเปลี่ยนแปลง กระบวนการนี้เขาเรียกว่าการเหนี่ยวนำตัวเองหรือ self induction ครับ มันเริ่มจากอย่างนี้ พอมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดปุ๊บ มันก็จะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมารอบๆตัวมัน ทีนี้แหละครับจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ถ้ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันดันพยายามจะเปลี่ยนค่า ไม่ว่าจะอยากจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ตาม สนามแม่เหล็กที่เคยอยู่นิ่งๆ ก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย และไอการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กนี่แหละครับที่มันไปสร้างแรงดันไฟฟ้าสวนกลับขึ้นมา เหมือนกับเป็นการเหยียบเบรกการเปลี่ยนแปลงนั้นเอาไว้ ไอ้เจ้าแรงดันไฟฟ้าที่มันสร้างขึ้นมาสวนทางเนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่า back อี เอ็ม เอฟ หรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำกลับ มันก็คือพลังที่ตัวเหนี่ยวนำเอามาใช้ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าในวงจรมันนิ่ง มันเสถียร อารมณ์เหมือนกับว่าถ้ากระแสจะพุ่งเข้ามาแรงๆ ก็พยายามดันกลับ หรือถ้ากระแสกำลังจะอ่อนลงก็พยายามดึงรั้งไว้ไม่ให้มันหายไป ให้มันคงที่เหมือนเดิม เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองเทียบกับตัวต้านทานดูนะครับ ตัวต้านทานหรือ resistor เนี่ยมันจะต้านการไหลของกระแสแบบตรงๆเลย แล้วก็เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นความร้อน แต่ตัวเหนี่ยวนำนี่คนละเรื่องเลยครับ มันไม่ได้ต้านการไหล แต่ต้านแค่การเปลี่ยนแปลงของกระแส โดยที่มันจะเก็บพลังงานไว้แป๊บหนึ่งในสนามแม่เหล็ก และเดี๋ยวค่อยปล่อยออกมา เอาละครับ ทีนี้เรามาดูหน้าตาของมันกันบ้างดีกว่า ว่าเจ้าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยโครงสร้างจริง ๆ ของมันเป็นยังไง ซึ่งบอกเลยว่าส่วนประกอบหลักๆ ของมันเนี่ยมีแค่ สอง ส่วนเองครับ ส่วนแรกเลยก็คือแกนครับ ซึ่งนี่แหละคือหัวใจสำคัญที่กำหนดคุณสมบัติของตัวเหนี่ยวนำเลย อย่างเช่น ถ้าเป็นแกนอากาศก็จะเหมาะกับงานที่ความถี่สูงๆ ถ้าเป็นแกนเฟอร์ไรต์ที่เห็นกันบ่อยๆ ก็จะใช้ในพวก power supply เพราะมันช่วยลดการสูญเสียพลังงานได้ดีมาก ส่วนถ้าเป็นแกนเหล็กอ่อน อันนี้จะให้ค่าความเหนี่ยวนำสูงปรี๊ดเลย ก็เลยเหมาะจะเอาไปทำหม้อแปลงไฟฟ้าไงครับ พอเห็นสมการแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราไม่ได้จะมาคำนวณอะไรจริงจัง แต่อยากให้ลองมองว่ามันเป็นเหมือนสูตรอาหารครับ ที่กำลังบอกเราว่าต้องใส่อะไรบ้าง เพื่อให้ตัวเหนี่ยวนำของเราเนี่ยมีพลังมากขึ้นหรือน้อยลง เห็นไหมครับ มันง่ายนิดเดียวเอง ถ้าเราพันขดลวดหรือตัว N เยอะขึ้น หรือใช้แกนที่มีพื้นที่หน้าตัดหรือตัว A ใหญ่ขึ้น พลังของมันหรือค่าความเหนี่ยวนำหรือ L เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย การเลือกใช้วัสดุแกน หรือมิวที่ดีก็ช่วยเพิ่มพลังได้เหมือนกัน ในทางกลับกัน ยิ่งความยาวหรือ L มันสั้นลงเท่าไหร่ ค่าความเหนี่ยวนำก็จะยิ่งสูงขึ้นครับ แล้วไอ้พลังที่เราพูดถึงกันมาตลอดเนี่ย มันมีหน่วยวัดนะครับ เขาเรียกว่าเฮนรี่ ตัวย่อก็คือตัว H เพื่อให้พอเห็นภาพนะครับ ค่าหนึ่งเฮนรี่เนี่ยก็คือความสามารถในการสร้างแรงดันต้านกลับได้ หนึ่ง โวลต์ ก็ต่อเมื่อกระแสไฟฟ้ามันเปลี่ยนแปลงไป หนึ่ง แอมแปร์ภายในเวลา หนึ่ง วินาทีครับ ในทางปฏิบัติเวลาออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ เราก็มักจะต้องเอาตัวเหนี่ยวนำหลาย ๆ ตัวมาต่อรวมกัน เพื่อให้ได้ค่าที่เราอยากได้พอดี ซึ่งวิธีการต่อเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง แบบหลัก ๆ ครับ แบบแรกคือการต่อแบบอนุกรม ก็คือเอามาเรียงต่อกันเป็นแถวเลย แบบนี้จะทำให้ค่าความเหนี่ยวนำรวมมันเพิ่มขึ้นครับ แค่เอาค่าของแต่ละตัวมาบวกกันตรงๆเลย ง่ายมาก ส่วนอีกแบบคือการต่อแบบขนานหรือว่าต่อแยกกันคนละเส้นทาง แบบนี้ค่าความเหนี่ยวนำรวมจะลดลงแทนครับ ซึ่งสูตรคำนวณก็จะเหมือนกับการต่อตัวต้านทานแบบขนานเป๊ะๆเลย เอาละครับมาถึงส่วนที่น่าจะสนุกที่สุดแล้ว หลังจากเราคุยเรื่องทฤษฎีกันมาพอสมควร เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยเจ้าตัวเหนี่ยวนำมันไปแอบทำงานเป็นฮีโร่อยู่ในอุปกรณ์ชิ้นไหนรอบตัวเราบ้าง และนี่คือภาพรวมของการใช้งานมันครับ จะเห็นเลยว่ามันอยู่แทบทุกที่จริง ๆ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อยู่ในแหล่งจ่ายไฟหรือที่เราเรียกกันว่า power supply ทำหน้าที่หลักๆ คือทำให้แรงดันไฟฟ้ามันเรียบ ส่วนที่เหลือก็ไปทำงานสำคัญสำคัญอย่างอื่น เช่น ในวงจรกรองสัญญาณรบกวน เป็นส่วนประกอบหลักของหม้อแปลงไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งในเครื่องรับวิทยุที่ใช้จูนหาคลื่น ไปจนถึงเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะก็ยังมีเลยครับ ถ้าจะให้สรุปหน้าที่ของมันแบบง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็เหมือนเป็นรปภของวงจรไฟฟ้าเลย คอยกรองสัญญาณรบกวนที่ไม่ต้องการออกไปทำให้ไฟฟ้าที่จ่ายไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆ มันนิ่ง มันเสถียร แล้วก็ยังช่วยให้เราเลือกฟังคลื่นวิทยุที่อยากฟังได้ ช่วยแปลงแรงดันไฟฟ้า แถมยังเก็บพลังงานไว้ใช้ในจังหวะที่จำเป็นอีกด้วย ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดที่อยากให้เราจำได้เลยก็คือ ถ้าไม่มีตัวเหนี่ยวนำที่คอยทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้รักษาประตูแบบนี้ กระแสไฟฟ้าที่มันเรียบและเสถียรซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเนี่ยมันก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตัวเหนี่ยวนำครับ พอเรามองไปรอบๆตัวตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ที่ชาร์จไฟที่เสียบอยู่ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อีกมากมายขนาดไหนกันนะ ที่กำลังอาศัยหลักการของเจ้าแบตเตอรี่แม่เหล็กนี่ทำงานของมันอยู่เงียบๆในทุกๆ วินาที